ครับกสวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุภูสุคนครับ เช้านี้ฝนตกครับผมก็เลยบ่ได้ไปทางอื่นนะก็เลยลองมาขึ้นเขาหลังบ้านนี่ครับมาเลาะเบิ่งเห็ดตะไคร้เห็ดสมปีทั่วไปครับผม บ่รู้มันสิออกบ่ออก นี่ครับฝนตกใหม่ๆหมอกลงตามหุบเขาครับ อ่ะบรรยากาศดีอยู่พี่น้องครับผมก็เลาะไปเรื่อยๆแหละบ่รู้ว่าสิหมานเห็ดหยังครับผมจังไดก็ติดตามรุ่นน้ำกันครับ อ่ะนี่ครับพ่อแล้วครับ โอ้มีหลายจุ่มอยู่ครับ ดอกนั้นล่มเลยพูด นี่ บ่ค่อยงามปานใดครับฝนตกห้ำครับผม มีดใหญ่ครับมื้อนี้ เอามาตัดหน่อไม้ครับเดี๋ยวเอาหน่อไม้ไป ต้มใส่ถุงจักหน่อยครับ อู้นี่ครับกำลังออก จุ่มหน่อยนึง ดอกใหญ่ครับผม นี่งามๆเลยครับ อีกดอกนี้ครับพอได้ครับ เห็ดตะไคร้ อีกสองดอกครับผม สองดอก จุบหนึ่ง อีกดอกหนึ่งครับ กำลังงาม กำลังขึ้นครับผมเห็ดตะไคร้ นี่ นี่ครับสองดอก สองจุ่ม ขึ้นในหู ครับผมสองดอกครับ เกิดบ่หลายครับ หม่องก็ดอกสองดอก อีกดอกหนึ่งครับงามอยู่ พอได้ปน พอได้ตามน้ำพริก สองดอก ดอกนี้เหลือครึ่งหนึ่ง เอาอยู่ เห็ดหน้าแหล่ อะไร นี่ครับ พอได้อยู่ พูนสองดอก เห็ดหน้าแหล่ก็ออกบ่หลายครับ ออกห่างๆ บ่ดอกครับ ดอกนี้ เหลือครึ่งเดียวครับ อู้เห็ดปวก ว่ามันเห็ดตายเบี้ยครับ มีอยู่สองดอก นี่ครับเห็ด บ่ค่อยได้ดอกครับเห็ดบ่ค่อยออก กำลังได้แกงน้อยๆนี่แหละ เห็ดกอแดงครับ ได้บ่น้อ อันนี้เป็นเห็ดแดงหนาซื่อครับบ่แม่นกอใหญ่ที่เก็บเมื่อวานนี่นะครับ อันนี้มันที่ บางๆครับ เห็ดนาแลครับ หนึ่งดอก โอ้ย เปื้อนเบิดครับ นี่แต่ขี้ตม ดอกจูมครับ เห็ดแดงดอกหนึงครับ อุ้ยเปื่อยแล้วบ่ บ่ได้ครับเปื่อยแล้ว เอาละครับผมตอนนี้ก็ ย่างอ้อมเขาครับผม อ้อมมาหอดทางลงแล้วบัดนี้เห็ดที่ได้ก็ น้อยนึงครับผมแกงนึงแกงน้อยๆครับผมแต่เห็ดตะไคร้พอปนอยู่ครับ เห็ดบ่ค่อยออกนะครับผมมื้อนี้ฝนตกก็เลยบ่ได้ไปทางเก่าเมื่อวานนี้นะครับลองมาหาภูเลาะบ้านกะ บ่ค่อยออกครับดินมันแฉะโพดต้องรอแดดอีกจังน้อยครับผมฝนตกดุกะบ่ออกครับผมเห็ดก็ได้ อ่ะมื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกก็สิได้ไปเลาะ ทางเก่าพุ่นละทางเห็ดกอแดงพุ่นเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ กลับบ้านก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ โล่งเลยครับบ่ค่อยมี